House of the Dragon ซีรีส์ที่จะเล่าเรื่องราวของตระกูลทาร์แกเรียน ก่อนเดเนริส ทาร์แกเรียน หรือแม่มังกรแห่ง Game of Thrones จะเกิด ซีรีส์ชุดนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่หลายคนรอคอย และก็เปิดมาได้อย่างสมความคาดหวัง นอกจากเรื่องราวที่สนุกสนานแล้ว ยังมีรายละเอียดของการนำแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์อังกฤษ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังซีรีส์ชุดนี้ และวันนี้ Series Society จะพามาเปิดเผยว่าเหตุการณ์จริงจากประวัติศาสตร์ ที่เป็นที่มาของ House of the Dragon นั้นมีอะไรบ้าง พอดแคสต์นี้มีการอ้างอิงบทความหลายบทความ ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติม มีลิงก์อยู่ใน description นะคะ ถึงเรื่องราวของ House of the Dragon จะเป็นแค่เรื่องสมมุติ แต่ดูเหมือน George R R Martin จะได้แรงบันดาลใจหลายอย่างมาจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับในนิยายเรื่อง A Song of Ice and Fire ที่ถูกดัดแปลงมาเป็น Game of Thrones ซึ่งมีเหตุการณ์อ้างอิงกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อย่าง The War of the Roses สงครามชิงบัลลังก์อังกฤษระหว่างสองสายตระกูลที่ต่างก็มีตราสัญลักษณ์รูปกุหลาบ กุหลาบขาวแห่งยอร์ก และกุหลาบแดงแห่งแลงคาสเตอร์ กับผู้สนับสนุนของพวกเขาในช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ สิบห้า ที่มีความคล้ายกับ War of the Five Kings ในเรื่องอยู่หลายจุด บทความจาก บี บี ซี Radio โฟร์ ชี้ให้เห็นว่า ทั้งจอฟฟรีย์เจ้าชายตัวร้ายจอมกระหายเลือดก็ดูมีความคล้ายคลึงกับเอ็ดเวิร์ดแห่งแลงคาสเตอร์ ลูกนอกสมรสของกษัตริย์เฮนรี่ที่ หก กับมาร์กาเร็ตแห่งองจู ที่มีความคล้ายกับราชินีเซอร์ซีผู้ไม่ไว้วางใจเน็ดสตาร์ก ซึ่งชวนให้นึกถึงริชาร์ดแห่งยอร์กและอื่นๆอีกมากมาย หรือ The Black Dinner และการสังหารหมู่ Glencoe Massacre ที่ดูจะเป็นแรงบันดาลใจของโศกนาฏกรรม Red Wedding นอกจากนี้ยังมีเกร็ดประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ในหนังสือต้นฉบับและซีรีส์ Game of Thrones ส่วนประวัติศาสตร์ที่เป็นแรงบันดาลใจของ House of the Dragon มาจากเหตุการณ์ในช่วงที่เรียกว่า The Anarchy หรือในอีกชื่อหนึ่งคือ The nineteen Years Winter ที่แปลว่าฤดูหนาวที่ยาวนาน สิบเก้า ปี เกิดขึ้นในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งได้สูญเสียลูกชายคนเดียว และทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ไป ในเหตุการณ์เรือ White Ship อับปาง ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงเฮนรี่จะพยายามมีทายาทผู้ชายเพิ่มด้วยการแต่งงานใหม่ แต่ก็ไม่สำเร็จ ทำให้ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เขาต้องแต่งตั้งและทำให้ทุกคนยอมรับจักรพรรดินีมาทิลดา ลูกสาวที่เหลืออยู่ ที่ย้ายกลับมาอยู่อังกฤษ หลังจากที่เป็นม่ายเพราะจักรพรรดิเฮนรี่ที่ห้า แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้นสิ้นไป เหมือนกับในซีรีส์ที่เรนิราได้ครองตำแหน่งผู้สืบทอด หลังจากที่น้องชายที่เพิ่งเกิดตายไปพร้อมกับมารดา ในภายหลังจักรพรรดินีมาทิลดาได้ถูกจับคู่ให้เสกสมรสกับจอฟฟรีย์เคานต์แห่งองจู ซึ่งทำให้เหล่าบารอนที่กังขาเธอด้วยความเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ยิ่งไม่ชอบใจที่เธอแต่งงานกับคนต่างชาติโดยที่ไม่ผ่านความเห็นจากพวกเขาเสียก่อน และเมื่อถึงเวลาเข้าจริงๆ สตีเวนแห่งบลัว หลานของกษัตริย์เฮนรี่ผู้ล่วงลับก็ชิงบัลลังก์ไปภายในแค่ ยี่สิบสอง วันหลังจากที่เขาสวรรคต ด้วยการสนับสนุนของบารอนและโบสถ์ ข้อมูลบางแหล่งก็ระบุว่าเขาอ้างว่ากษัตริย์เฮนรี่เปลี่ยนใจให้เขากลายเป็นผู้สืบทอดในช่วงสุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์ ซึ่งนำมาสู่สงครามที่ยาวนานถึง สิบเก้า ฤดูหนาว เริ่มด้วยสงครามกลางเมืองนองเลือด และการล้อมปราสาทนอตติงแฮมโดยกองกำลังของมาทิลดาในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนที่เธอจะเอาชนะสตีเฟนได้ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะโรเบิร์ต น้องชายต่างมารดาของมาทิลดาผู้เป็นเอิร์ลแห่งกลอสเตอร์ ชนะการต่อสู้ที่เมืองลินคอล์นในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Battle of Lincoln ซึ่งทำให้สตีเฟนถูกจับและขังไว้ที่ปราสาทเมืองบริสตอล ก่อนจะถูกปล่อยในภายหลัง แต่ถึงจะชนะศึก มาทิลดาก็ไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์ เพราะว่านิสัยส่วนตัวที่ทำให้เธอไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ในลอนดอน ทั้งสองต่อกรกันไปมาอยู่หลายรอบ มาทิลดาโดนจับหลายครั้งแต่ก็หนีมาได้ทุกครั้ง ด้วยการปลอมตัวเป็นศพบ้าง หรือหนีในช่วงเวลาที่สภาพอากาศย่ำแย่ เฮนรี่ลูกชายของมาทิลดาพยายามเปิดศึกกับสตีเฟน แต่ก็ไม่ชนะ จนสุดท้ายในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม สตีเฟนก็ยอมสงบศึกอันยาวนาน โดยการลงนามในสนธิสัญญาที่จะทำให้เฮนรี่ ลูกชายของมาทิลดาเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากตัวเอง และเฮนรี่ก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่สองในเวลาต่อมา เนื้อหาต่อจากนี้มีการเปิดเผยในเรื่องบางส่วนของหนังสือเรื่อง Fire and Blood นะคะ ความต่างของศึก Dance of the Dragon ในหนังสือ Fire and Blood ซึ่งเป็นต้นฉบับของซีรีส์กับประวัติศาสตร์ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ คือเรนีราไม่ได้แย่งบัลลังก์กับญาติของเธอเหมือนกับจักรพรรดินีมาทิลดา แต่เธอแย่งมันกับน้องชายต่างพ่อ เพราะความพยายามที่จะมีลูกชายของกษัตริย์วิเซริสในเรื่องได้ผล โดยมีโอรสสององค์กับอลิเซนต์ไฮทาวเวอร์เพื่อนสนิทของเรนีราลูกสาวของออตโตที่รับตำแหน่งพระหัตถ์อยู่ ซึ่งทำให้เกิดสงครามชิงบัลลังก์ระหว่างเรนีราลูกสาวที่ได้รับการแต่งตั้ง กับเอกอนน้องชายต่างแม่ ที่แย่งบัลลังก์ไปเป็นกษัตริย์เอกอนที่สองอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่แจ้งให้เรนีราทราบถึงการตายของพ่อของเธอด้วยซ้ำ จนกระทั่งเธอได้รู้ในภายหลัง เรนีราประกาศที่จะแก้แค้นและชิงบัลลังก์คืน เธอได้รับการสนับสนุนจากเจ้าชายเดมอน น้องชายเลือดร้อนของวิเซริส ผู้เป็นอาของเธอเอง หลังจากที่เธอแต่งงานครั้งที่สองกับเขา เช่นเดียวกับจักรพรรดินีมาทิลดาที่ได้รับการสนับสนุนจากจอฟฟรีย์สามีของเธอ สงครามดำเนินไปอย่างยาวนาน และมีการย้ายฝักฝ่ายไปมา ทั้งเรนิราและเอกอนเองก็ได้ครองบัลลังก์แค่เพียงในระยะเวลาสั้นๆทั้งคู่ จนสุดท้ายสงครามก็จบลง เมื่อเอกอนลูกชายของเรนิราได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นกษัตริย์เอกอนที่สาม และเสกสมรสกับเจเฮราลูกสาวของเอกอนที่สอง นับเป็นการจบความขัดแย้งระหว่างสองสายตระกูลลง เช่นเดียวกับในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามการดัดแปลงหนังสือมาสู่บทละครนั้น มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง และด้วยความที่ Fire and Blood มีวิธีการเล่าเรื่องเหมือนเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ ที่บันทึกเหตุการณ์โดย Archmaester Gyldayn ซึ่งในนั้นก็มีการพูดถึงข้อมูลจากหลายมุมมองที่ขัดแย้งกัน ของ Maester และ Septon ทั้งหลาย รวมไปถึงมุมมองจาก Mushroom ตัวตลกประจำราชสำนัก ทำให้ยังมีช่องว่างในการสร้างสรรค์หรือการเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปจากต้นฉบับอยู่ ดังนั้นผู้ชมยังคงต้องรอลุ้นกันว่าบทของซีรีส์จะออกมาในทิศทางที่ต่างกับหนังสือและประวัติศาสตร์จริงอย่างไรบ้าง ฝากติดตามรายการ Series Society ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวหลังซีรีส์ ภาพยนตร์และความบันเทิงที่เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง กับอายวาดฝันคุณาวงศ์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากฟังเกร็ดความรู้จากซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องไหน ฝากความเห็นไว้ได้ทางคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ